เมื่อวันศุกร์ที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ภายในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ กัปตันมือหนึ่งของทีมบางกอกกลาสวีซี หน่องปลื้มจิตถิ่นขาว พร้อมด้วยทัพลูกยางสาวทีมชาติไทย ได้เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากไปทำการแข่งขันวอลเลย์บอลเอเชียนเกม สองพันสิบสี่ ที่เมืองอินชอนประเทศเกาหลีใต้ ซึ่งได้มีกองทัพสื่อมวลชน และแฟนลูกยางแห่มาต้อนรับนักตบสาวไทยกันอย่างคับคั่งเลยทีเดียวโดยกัปตันทีม บี จี วี ซี หน่อง ได้เผยถึงการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้ ที่สามารถทำตามเป้าหมายของสมาคมที่ตั้งไว้ได้ ถึงแม้จะไม่ได้ผ่านเข้ารอบชิง แต่อย่างน้อยทีมสาวไทยก็ได้สร้างประวัติศาสตร์ สามารถคว้าเหรียญทองแดงเหรียญแรกของประเทศไทยมาได้ ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจทีมชาติแล้ว กัปตันหน่องจะเริ่มเข้าซ้อมเก็บตัวกับทีม บี จี วี ซี อย่างเต็มที่ เพื่อเตรียมลงการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก สองพันสิบห้า ในปลายเดือนตุลาคมนี้
ก็ก็ก็ดีค่ะที่เราสามารถทำตามเป้าหมายของของสมาคมที่ตั้งไว้ได้คืออย่างน้อยเราก็คว้าเหรียญมาฝากพี่น้องชาวไทยได้ค่ะก็คือแต่ละทีมมันก็มีจุดเด่นจุดด้อยต่างกันอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเราลึกๆคือตัวตัวน้องเองน้องคาดหวังไว้ว่าแบบน่าจะสามารถเข้าชิงได้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็พลาดเองก็ไม่เป็นไรคืออย่างน้อยก็อย่างที่บอกเราก็ยังได้สร้างประวัติศาสตร์คือเราสามารถคว้าเหรียญเหรียญทองแดงเหรียญแรกของไทยได้แมตช์ทีมชาติปีนี้ก็ปีเป็นแมตช์สุดท้ายแล้วค่ะของของปีนี้ ต่อไปก็คงซ้อมลีกของของ บี จี ค่ะก็คงเข้าไปซ้อมเข้าไปเก็บตัวกับทีมค่ะคือก็เนี่ยค่ะคงแบบสักสองสามสี่วันเพราะว่าก็ต้องดูงานสมาคมก่อนว่าจะมีอะไรไหมอะไรเงี้ยก็ถ้าเกิดว่างก็เข้าเข้าไปซ้อมแน่นอนค่ะคือปีนี้สำหรับทีมชาติก็ก็หมดแล้วนะคะแต่ว่าสำหรับตัวนักกีฬาเองก็กระจายกระจายกันไปเล่นแต่ว่าตัวน้องเองก็อยู่เมืองไทยค่ะเล่นให้ บี จี ค่ะบางกอกกล๊าสก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ